สวัสดีครับพี่น้องนักปั่นทุกท่าน วันนี้ Staff.Marshall รวมเพื่อนปั่นเราจะ ปั่นไป กราบพ่อนะครับที่ วัดพุทธไทยสวรรค์แล้วก็จะวนมาดูไฟในโบราณสถานแล้วก็จะ เข้ามาดู ชมมรดกโลกนะครับตอนนี้น้องแตนจากปทุม
รวมเพื่อน
นะครับก็มาปั่นกับเรา
แก้ผ้า
นะครับจะมาชมไฟกัน
อ่ะให้เป็น
นะครับ
แล้วน้องเดียมาอย่างอะไร
พี่น้องประชาชนก็มาชมแสงและเสียงนะครับวันนี้เยอะมากนะครับรถลานจอดล้นนะ
ดีน้องเดียไม่
พี่ที่ร้านไม่เจอพี่ เห็นพอเข้าไปก็เจอพี่เนี่ย
แล้วเขาจับเขาไปนั่งนั่งนั่งเก้าอี้ข้างหน้า
เป็นประธานนะ
แล้วเราก็แล้วก็ถามว่าทวีศักดิ์คนไหน
แล้ว คนนึกว่าเราเป็น
เออทวีศักดิ์คนไหน แล้วบอกว่าเดี๋ยวตาม
ทวีศักดิ์เขาเป็น มาเชลมอเตอร์ไซค์เขามันเป็นมาเชล
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาทวงอะไรนะเสื้อทวีอะไรอะ
เสื้อเสื้อรวม
เสื้อ ถามหาเนี่ย
เดี๋ยวแก้ให้
อ่าตอนนี้เขาเลย เขาก็เลยอะไรล่ะ
เฮ้ยเราต้องเล่ตามกล้องแล้วกล้องเตะเลยตามเรา อืม
ตอนนี้กำลังกินทานข้าวกันอยู่นะครับ
อร่อย
เออ ก็มาน้องแตนก็มาด้วยนะครับมาปั่นกับเราด้วยวันนี้นะครับ แต่จะมืดไปหน่อยวันนี้ก็เราจะชมภาพกันแบบมืดๆนะฮะวันนี้ก็กำลังจะออกแล้วนะครับ
ใจผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลอายบ่ใหญ่ดีถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้ง เคยค้างนั่งรองทุกคราเกือบปีแล้วอายบอกมา นั่งกอดสัญญาเหงา ใจ เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถเข้าขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวบนยืดใจหรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำหูบ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอง เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวบนยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำหูบ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรองหูบ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอาย อยู่นางรอ
มาเลยครับ
ง